สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังลงของครับ ซื้อมาใหม่ครับ นี่ครับบนรถ นี่ครับ เครื่องใหญ่ครับ ครบครับข้างหน้าข้างหน้าสวยนะครับนี่ข้างหน้า นี่ครับใครสนใจครับ เครื่องก็ผุอยู่ครับ อืม ฝาครอบก็มีครับดูมอเตอร์ เออ ซักยังดีอยู่ครับนี่ครับซักยังไม่เป็นสนิมครับใช้ได้แบบนี้ นี่ แบบนี้ครับไฟไม่ดูดครับ เลย นี่ครับเครื่องนี้ก็สวยครับ ใหม่ข้างหน้าก็ดีครับ นาฬิกาก็ดีครับมีฝาปิดด้วย นี่ครับฝาปิดครบ ข้างหลังก็มีครับ พัดลมครับพัดลมก็มีครับนี่พัดลม ผมซื้อมาใหม่ครับ ครับ ผมก็ซ่อมขายอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ครับ เครื่องละสามร้อย สองร้อยห้าสิบ กับร้อยห้าสิบครับสามราคาครับ ถามว่าแพงไหมราคานี้ไม่แพงครับ เพราะว่าพัดลมนี้ทำยากครับ เสียเวลาด้วยครับ แต่ผมซ่อมขายผมก็ถือว่าดีกว่าแกะขายนะครับ สำหรับคนงบน้อยครับก็มาซื้อของมือสองใช้ได้ครับ นี่ครับ หรือว่าช่างสนใจครับซื้อเป็นอะไรครับใบพัดลมก็มีครับนี่ครับใครอยากได้ใบพัดลมผมสอบถามได้ครับ นี้ผมเอามาลงใหม่ครับ อันนี้เป็น คอมพิวเตอร์ครับ กล่อง ซี พี ยู ครับ นี่ครับ นี่ผมมาแกะขายบอร์ดครับ นี่ครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีครับ มีแรมนะครับเขาเรียกแรมนี่ครับ นี่แรมบาง นี่ครับ ดูแกะให้ดูครับเพื่อนๆนี่แรมครับ ถ้าเขามีตัวนี้ก็ ส่งมาขายให้ผมทางไปรษณีย์ได้ครับ ผมรับซื้อเป็นกิโลครับ กิโลละ ห้าร้อยบาทครับผมซื้อนี่ครับห้าร้อยบาท เพราะว่าผมซื้อรวมนะครับมันมีหนามีบางแต่ผมซื้อให้รวมนะครับ นี่ครับ ซื้อห้าร้อยบาทครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ซื้อนะครับ นี่ครับ นี่ส่งมาให้ผมทางไปรษณีย์ทางเคอรี่ทางอะไรก็ได้ครับนี่ นี่ครับแพ็คมาเลยครับ สอบถามราคาได้ครับนี่ แบบนี้เขาเรียก หนึ่ง ชิปครับนี่มีหนึ่งชิป หนึ่งชิปสองชิปแล้วก็ศูนย์ ชิป มีหลายราคาครับ นี่ครับ เครื่องซักผ้าครับตู้เย็น เยอะครับช่วงนี้ของผมเยอะ เพราะว่าผมซื้อวันละสองเที่ยวครับ อัตโนมัติก็มีครับ นี่ถังเดียว สนใจ ถังเดียวนี่ครับ นี่ครับ บอร์ดนี่ก็มีมีบอร์ดอยู่ครับ นี่ครับ แต่ ถ้าใครต้องการบอร์ดมือสองครับนี่ครับ สั่งผมได้ครับบอร์ดมือสอง นี่ครับ อืม
โอ้ไปตาเอาไป